สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ StoneBlock สองนะครับผม <laughs> ดูลูกตาดิ นี่นี่นี่เจอละ สี่โอเค เรียงกันอย่างนี้ ได้แล้ว ต่อไปก็คือยุคของไม้คูณสิบหกอันนี้วูด ใช้ ไอเนี่ยนะ เอาไปทำอะไร ทุบดิน แล้วก็จะได้เป็น sapling สองร้อย อ้าว ตายเหรอ ตายเลย อันนี้คือ เหี้ยสะดุ้งเลยสัตว์ สะดุ้งจริง โอ้ กูยอม กูยอม โอ้ โอ้ สะดุ้งเลย ผมไม่ชอบเสียงดนตรีเลย เหี้ย ดุ้งเลยอะ อะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันถึงไม่โต เหี้ยอะไรเนี่ย